หม้อก๋วยเตี๋ยว น้ำซุป สุดยอดนะครับ มาเลยครับผู้ใดมักเส้นนี่ก็ มาแซ่บนำกันครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมไปกินนะครับเด้อ ครับผม วันนี้พามาซื้อก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ครับเจ้าของร้านนะครับร้านติ๋มจ๋านะครับผม ทางผ่านเขื่อนราศีสไลด์ด้วยครับนี่ทางนอง ถนนหลวง10 เอ้ย4018ครับ เอา ก๋วยเตี๋ยวให้เนี่ยใส่ถุงด้วย โอ้ลูกค้าเต็มเลยครับ โอ้ <laughs> โอ้ สุดยอดนี่กินเผ็ดกินกันตัวนี้โอ้
ครับเผ็ด
โอ้สุดยอดเลยนะก๋วยเตี๋ยวแห้ง <laughs> มาได้ใส่อะไรก็จะได้กินก๋วยเตี๋ยว
มีคนเพียง
โอ้ เส้นเล็กบ่ของไผ่
เส้นเล็กเส้นเล็กของ
นี่ครับหม้อก๋วยเตี๋ยว น้ำซุป สุดยอดนะครับ
ใส่ถุงใส่ถ้วย
เอาใส่ถุงก็ได้ใส่ถุงว่าจะไปกินบ้าน นี่ครับที่เด็ดครับ กระเทียมเจียวกากหมูนะครับ
นี่โชว์โชว์ ไปเอาลูกชิ้นแชมป์
เอาแชมป์เอาแชมป์ โอ้นี่ครับ ให้ลูกชิ้นแชมป์พร้อมกับผม อาหารตามสั่งนะบ่
อาหารตามสั่งก็มี
อ๋อ
ผัดกะเพราไข่เจียว
ครับ นี่ครับ
มีต้มมีก้อยมีลาบ
นะครับที่เด็ดเลยครับ
ครับมาปรุงก๋วยเตี๋ยวกัน
89
มีคนผากนะครับมีคนผาก <laughs> เดี๋ยวพริกเผาครับพริกเผาครับผม
49เจ้าของบางลาน40
น้ำตาลนะน้ำตาล น้ำส้มน้ำส้มใส่ลายเสียลายใส่น้อย
นะครับ น้ำตาล2ช้อนโต๊ะครับผม ครับ เนี่ย กดนี่ยังอีกนะ <laughs> นี่ครับ กาเอาครับกาเอา นี่ช้อนหนึ่งแหละ2ช้อนโอเคครับ น้ำปลา น้ำปลาครับผม ปึ๊บ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนาย studio นะครับ ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วครับผม เมนูเส้นนะครับ แต่มื้อนี้ไปถ่าย ที่ร้านผมไปซื้อเนาะครับ ข้างๆบ้านผมนี่แหละครับ บ้านหนองกกครับตำบลบัวหงอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับบ่อยากไปนั่งอยู่ร้านนะครับ เอาไว้วันหลังดีกว่า หาค่าตั้งกล่องดีๆนะครับ นะ30 บาทครับผมเนี่ย ประมาณ บ่ายโมงครึ่งอีกแล้วครับ มาครับแซ่บๆเหมือนกันครับ ปรุง3 รสเช่นเคยครับ ครับ อากาศไม่ร้อนแน่ครับ ผักก็เหี่ยวหมด แล้วครับ ฮ้อนฮ้อนครับต้องเป่าก่อน ขนาดผมตั้งไว้หมกด้นเลยครับ สถานที่บ่เอื้ออำนวยเนาะครับ มาเลยครับผู้ใดมักเส้นนี่ก็ มาแซ่บนำกันครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมไปกินนะครับเด้อ โควิดระบาดนะครับ ศรีสะเกษพุ่งไป100 กว่าแล้วนะครับ เพิ่มซุมือครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยครับเด้อ สวมหน้ากากนะครับ ล้างแอลกอฮอล์บ่อยๆเด้อ พี่น้องเอ้ย ใส่ได้อยู่ครับ พิเศษกับ40นะครับ แซ่บหลายครับ ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วครับ ออกไปใส่กันยากครับโควิดระบาดจังซี่ เดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปอัน ไปไต่แมงจีนูนแล้วก็เฮ็ด เมนูจีนูนนะครับนะให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวรอทีมงานอยู่ มื้อนี้สิได้ถ่ายบ่บุเนี่ย อำเภอราศีก็ เพิ่มซุมื้อครับมื้อนี้ก็เพิ่ม1รายครับ เดี๋ยวรอเบิ่งไทม์ไลน์ครับชัวร์ ชัวร์ของบ่ชัวร์ไปใส่มาแหน่จังซี่นะครับนะ บ่ แต่ก่อนผมกินมื้อละ 3-4 รอบเลยครับ ประทานโทษนะครับ สองคลิปล่ะที่ติดขอบปาก บ่ได้เบิ่งอ่ะ ผมบ่ได้ถ่ายกล้องหน้าเนาะ ผมว่ารอบที่3นี่คือสิ ยากอยู่ครับ หนักแฮงนะ ตรวจหาเชื้อ ไข้ก็บ่ขึ้นนะ ตรวจพ้อยากนะครับ คนอายุหลายเนี่ย กับคนร่างกายบ่แข็งแรงเนี่ย เสี่ยงแฮงครับ เจ้าของร้านมันก็ให้นั่งกินอยู่ในร้านอยู่ดอกครับ ผมเป็นลูกค้าประจำนะครับ แต่มัน ตั้งกล้องยากนะจะตั้งแบบ <coughs> แบบที่ตั้งอยู่จังซี่มันตั้งบ่ได้นะครับ ตอนแรกผมสิสั่งเส้นหมี่เด้ แต่แม่ค้ามาเรียนให้เราก็เลย ปล่อยเลยตามเลยครับ <laughs> ผ่านนะครับ น้ำซุปมันใช้ได้นะเปิดมาหลายปีแล้วครับอยู่ในบ้าน เริ่มต้นก็20 บาทครับ ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่ครับผม